รัฐมนตรีที่พูดเก่งๆระวังจะตกเก้าอี้ หลายท่าน อวดเก่งเหลือเกิน
นะผมบอกก็เนี่ยเดี๋ยวคนผู้บงการมันจะออกมาเจรจาเรื่องของการเลือกตั้งบังเอิญมันก็ฟลุกมันก็มาเจรจา คนบงการมันออกมามันเปิดหน้าไพ่หมดแล้ว นะพวกที่ล้มเจ้าก็เปิดหน้าไพ่แล้วนะไปประกันตัวผู้ต้องหาล้มเจ้าโดยตรงเลย ดีมันง่ายดี นะครับแต่ก็ตามผมเรียนย้ำนะ ไปเลือกตั้งกรุงเทพมหานครก่อนเลือกตั้งเขตปกครองพิเศษพัทยาเป็นการตัดสินใจที่ผิดและเกมมันจะเป็น negative sum game ส่วนจะมีเกมอะไรลึกลับซับซ้อนนั้นผมเรียนให้ทราบเลยคุณจะออกมาเกมไหนก็แล้วแต่มันเป็น negative sum game คุณจะเดินไม้ไหนก็แล้วแต่ถ้าตัวแปรต้นผิด ตัวแปรตามก็ผิด ต้นไม้ผิดผลที่ออกมาย่อมเป็นผลไม้พิษนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงเป็นประเด็นทางการเมืองแหละธรรมนัสออกมาฟาดงวงฟาดงา นะครับขู่รัฐมนตรีบอกมีกำลังอยู่สี่สิบคนกลุ่มสิบหกก็พวกเขาสสพลังประชารัฐก็พวกเขาเขาก็จะเป็นหัวหน้า พรรคเศรษฐกิจไทยพลเอกวิทย์ก็ถอนตัวไป นะครับก็มีหลักคิดทางการเมืองที่แตกต่างกันการเมืองไม่เหมือนการทหารไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ก็เคยเลือกที่จะหยุด คือหมายถึงว่าการใช้สติของตัวเองคือพื้นฐานเนาะ ถ้าในระบอบประชาธิปไตยก็คือจะคนเรียกร้องได้ เสียงหนึ่งเสียงอาจจะเบาไปอย่างเช่นถ้าเรียกเรียกร้องเนาะถ้าเป็นของแรงงานนะคะแค่เราจะว่าลุกขึ้นเรียกร้องค่าแรงลุกขึ้นเรียกร้องสวัสดิการจาก ปัญหาที่อาจจะเห็นแล้ว ในการ กระบวนการที่จะ ซึ่งกันและกัน
พี่นัทเอ่อมากกว่าสามสิบนี่คือของเราแล้วก็กลุ่มสิบหกใช่ไหมคะพี่
อย่าลืมว่าผมผมมีพี่น้องผมเยอะนะฮะ
พรรคฝ่ายค้านด้วย
ที่นั่งอยู่ในฝ่ายรัฐบาล
อ
ฝ่ายืค้านไม่ต้องพูดถึง
ม
เอ่อน่าจะมากกว่านั้นนะ
พี่นัท
เอาเป็นว่าผมผมมีพี่น้องผมเยอะ
ใน ในพลังประชารัฐด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่โอ้ แล้วผมผมโพสต์ในเพจผมว่าผมขอแสดงความยินดีกับ ครอบครัวของผมที่
อืม
ชนะการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพ หลายท่านที่ผมพูดเรื่องจริงนะครับ นะครับ ที่เป็นพลังประชารัฐได้ หนึ่งในนั้นครอบครัวผมนะครับ
อืม
รักกรุงเทพคือครอบครัวผมทั้งสองคน
อืม
แล้วมีอีกหลายพรรคครอบครัวผมเลยไม่อยากพูดมาก นะครับ
ช่วงนี้มามาหลายครอบครัวนะครอบครัวเพื่อไทยครอบครัวพลังประชารัฐนี่ครอบครัวเศรษฐกิจไทย
รัฐมนตรี
อันนี้ครอบครัวเศรษฐกิจไทยครับ
เออ
รัฐมนตรีที่พูดนี่เขามีมีมีเสียงเหมือนกัน
รัฐมนตรีที่พูดเก่งๆระวังจะตกเก้าอี้ หลายท่าน อวดเก่งเหลือเกิน เพราะข้อมูลแน่นนะครับ ข้อมูลที่จะอภิปรายเนี่ย
พี่นะ
รัฐมนตรีที่ปากเก่งนี่จะมีชื่อ
ของพรรคพลังประชารัฐอ่ะ
ไม่ของพรรคจะมีชื่อ
น้องๆผมทั้งหลายอ่ะ ก่อนเป็นรัฐมนตรีนี่โอ้โห น่ารัก พอเป็นแล้วหัวโขนสวมแล้วให้เปลี่ยนนิสัยระวังครับ
พี่นัทเท่าเท่าที่ฟังตั้งแต่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้วันนี้ดูเหมือนเราจะไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีสันติพร้อมพัฒน์หรือเปล่าคะในเรื่องของ อี อี ซี ค่ะดูมีหลายประเด็นยังเคลือบแคลง
ว่าเราเราเราไม่ได้เราไม่ได้ระบุว่าเป็นท่านสันตินะครับเราดูข้อมูล
อืม อืม
อภิปราย
ผู้กองหาคดีที่บอกว่าครอบครัวธรรมนัสนี่มีมากกว่าสี่สิบได้ไหมคะ
ครับ
ครอบครัวใหญ่อ่ะ
ครับ ครอบครัวใหญ่
นั่นแสดงว่าครั้งหน้านี่พอเลือกตั้งใหม่ก็น่าจะมีเยอะ
กว่านี้เนาะ
ไม่มีเยอะฮะแน่นอนครับ
แต่ว่าตอนนี้ มากกว่าสี่สิบ
ผมเรียนว่าสสแบบเขตเนี่ย เป็นครอบครัวผมเยอะนะ
อืม
หนาวเลย
พี่นัทแล้วเรามีแนวโน้มที่จะดึงพรรคเล็กเขาไปอยู่พรรคเรายังเลือกตั้งรอบหน้า
ก็มีหลายท่านที่จะเข้ามา
อันนี้ต้องไปถามธรรมนัส ผมไม่รู้อ่ะ
แล้วยังท่านยังธรรมนัสยังสามารถท่านยังสามารถแบบ พูดคุยได้อยู่ไหมครับ
ผมก็พูดคุยได้ทุกคนนะนะครับพูดคุยได้ทุกคนนะ ทุกคนในครม.นะนะ
ตกลงตอนนี้เศรษฐกิจไทยยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ไหมคะ
ก็ ก็คงจะต้องสนับสนุนรัฐบาลเนี่ยนะไม่ไม่มีอะไร
แต่แต่ว่าก็คงจะไปบังคับเขาไม่ได้ว่าจะต้องมาลงมติอย่าง
ท่านรองคะ
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วก็
วันนี้
ท่านคะแต่รัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐบอกว่าไม่ง้อเสียงพรรคเศรษฐกิจไทยอะค่ะ
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว อะไรนะ
รัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐบอกว่าไม่ง้อเสียงของพรรคเศรษฐกิจไทยอะค่ะ
ไม่ง้อเสียง
ไม่ไม่อะไรนะ
ไม่ง้อเสียงของเศรษฐกิจไทยเพราะว่ามีเสียงพออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ง้อเสียงของพรรคเศรษฐกิจไทยอะค่ะ
ก็ ก็ต้องไปถามคนพูดอ่ะ
จะเป็นปัญหา
ผมไม่รู้
ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นการเคลื่อนตัวของธรรมนัสพรหมเผ่านะครับบอกว่าเขามีเพื่อนเยอะนะรัฐมนตรีที่ออกมาพูดมากโน่นนี่นั่น นะครับระวังตัวให้ดีจะไม่ได้เป็นรัฐมนตรี นะครับนายธรรมนัสก็บอกว่าเขามีเพื่อนเยอะนะพลเอกวิทย์ตอนนี้ <coughs> ย้าย ออกจากนะพรรคเศรษฐกิจไทยธรรมนัสก็จะเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยเอง นะครับแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะกลุ่มสิบหกก็เป็นพวกเขาทั้งหมดนะในพลังประชารัฐก็พวกเขาเขาพวกเยอะ นะครับในขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะก็บอกว่าไม่ต้องการเสียงของธรรมนัสนะพรรคเศรษฐกิจไทยไม่ต้องการเสียงพออยู่แล้ว พลเอกประวิตรก็ถามว่าตกลงเนี่ยใครพูดก็ไปถามคนนั้นนะก็ต้องการเสียงเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงคำถามก็คือว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมรัฐบาลกำลังแตกกันธรรมนัสพยศหรือเปล่า และตอนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นรัฐบาลจะเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ผ่านงบประมาณถ้าเสียงไม่พอโดนขย่มแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์หุ้นส่วนถ้าจำได้ นะครับก่อนหน้านี้ผมทำคลิปเรื่องของธรรมนัสไปก่อนหน้านี้แหละก่อนที่จะเขาจะออกมาพูดเลยซ้ำมานะครับตั้งแต่พลเอกวิทย์ลาออกจากพรรคเศรษฐกิจไทย ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองผมเรียนหลายครั้งนะการเมืองมันมีจังหวะเวลาของมัน มันมีช่วงเวลาของมัน นะครับ และผมเรียนย้ำว่าเกมที่มันเป็นแบบนี้เพราะตัดสินใจพลาด นะครับ นำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครก่อนเวลา นะครับควรจะมีการเลือก ที่พัทยาก่อน พอเลือกพัทยาเสร็จนะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วพัทยาฝั่งรัฐบาลจะชนะ จากนั้นรอไปจนกว่าการเลือกตั้งใหญ่แล้วเสร็จค่อยจัดการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร แต่ ตัดสินใจจะเลือกผู้ว่ากรุงเทพมหานครก่อนเกมตอนนี้พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บรัฐบาลแพ้ในกรุงเทพมหานครพัทยาเขาไม่พูดถึงเลย เกมมันก็เข้าสู่ภายในก็โจมตีพลเอกประยุทธ์ นะครับว่าตอนนี้แพ้กรุงเทพมหานครแล้วทักษิณก็มาขย่มม็อบบุกกรุงเทพทุกวัน ภาคใต้ผมเคยเรียนไว้ยี่สิบห้า พฤษภาคมเตรียมพร้อมไว้ให้ดี จะเกิดการก่อการร้ายและม็อบจะบุกในกรุงเทพบังเอิญมันฟลุกฟลุกทั้งในกรุงเทพมหานครม็อบบุก และ ฝั่งพรรคการเมืองเสื้อแดงออกมาแถลงยอมรับว่าสนับสนุนม็อบ สนับสนุนการออกกฎหมายคัดค้านการออกกฎหมายเรื่องของ เอ็น จี โอ ซึ่งเป็นม็อบที่ไปบุกทำเนียบรัฐบาล นะครับและมันก็ฟลุก ที่ปรากฏว่ามีม็อบ เป็นกองกำลังติดอาวุธบุกสถานีตำรวจ นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปเล่าเรื่องนี้อธิบายเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองในสามจังหวัดชายแดนให้หุ้นส่วนทราบว่าใครคือผู้บงการ นะครับ เอาล่ะ เหตุการณ์นี้ก็มันฟลุกมันก็เกิดขึ้นทั้งในกรุงเทพมหานครแล้วก็ทางภาคใต้พร้อมๆกัน นะครับและในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองตั้งแต่ สิบหก เป็นต้นไปมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นปรากฏว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงผู้ว่ากรุงเทพมหานครฟลุกขนาดเลย เอ๊ะฟลุกหลายรอบนะ ถ้าจับเชิงสถิติได้จะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นย้ำอีกครั้งนะหลัง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเป็นต้นไปจะเกิดภัยธรรมชาติเตรียมพร้อมไว้ให้ดี ตอนนี้ เป็นแบบนี้ขึ้นมาแล้ว ธรรมนัสเป็นแบบนี้มันจะเกิดอะไรอ่ะ นะผมเรียนย้ำหุ้นส่วนนะ จังหวะเวลาอันไหนถูกบอกถูกอันไหนผิดบอกผิดหุ้นส่วนต้องตัดสินใจ ตอนนี้เกมนะครับจะเข้าสู่สองช่วงคือหนึ่งอภิปรายไม่ไว้วางใจสองงบประมาณ นะครับทั้งสองกรณีนี้รัฐบาลจะอยู่ได้หรือไม่ได้จะไปก็เพราะกรณีนี้ แต่สิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำหลังจากนี้ แล้วทำให้รัฐบาลอยู่ได้จนครบวาระคือหนึ่ง ลาก เรื่องของพรกเลือกตั้งพรบเลือกตั้งออกไปก่อน นะครับลากออกไปก่อนยังไม่ต้องพิจารณายังไม่ต้องผ่านออกมาเป็นกฎหมายนั่นคือประการที่หนึ่ง ลากไปก่อนเรื่องเก๋ไก่เลือกตั้งแล้วว่ากัน นะครับจะดึงไปที่สสดึงไปที่สวค้างนี่ก็แล้วแต่ แล้วแต่ นะครับถ้า บัตรเลือกตั้งออกมาเป็นหนึ่งต่อร้อยกับหนึ่งต่อห้าร้อยถ้าหนึ่งต่อร้อยก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ รัฐบาลก็พลเอกประยุงประยุทธ์ประวงประวิตรพลเอกอนุพงศ์สามปอ พับเสือกลับบ้านไม่พอโดนเอาคืนล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าแพ้การเลือกตั้ง เหมาะอย่างไรสำหรับพรบเลือกตั้งเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นต้องเป็นหนึ่งต่อห้าร้อยอันนี้ไว้อธิบายคลิปต่างหาก <coughs> นะครับเรื่องของไอ้หนึ่งต่อห้าร้อยเนี่ย ประเด็นต่อไปตอนนี้ควรจะทำยังไงอ่ะตอนนี้ธรรมนัสก็มีท่าทีแบบนี้ละ นะครับกลุ่มพรรคเล็กก็แตกกันไปแตกกันมาตั้งไปกลุ่มสิบหก พิเชษก็มีปัญหาฝั่งพรรคเล็กก็มีปัญหาจะทำยังไงอ่ะ นะฮะพรรคเล็กมีปัญหาแน่นอนอ่ะ ตอนนี้ธรรมนัสก็แยกตัวออกมาจากพลังประชารัฐก็มีปัญหาจะทำยังไงในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ยกสุดท้ายละ เหลือเวลาอีก เจ็ดแปด เดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับเพราะจะใช้เวลาก่อนการพิปรายนะพิปรายก็คงประมาณสิงหากันยาเนี่ยนะก็ใช้เวลาก่อนการพิปรายต้องหลังจาก เสร็จเรื่องการพิปรายไม่ไว้วางใจหรือเสร็จงบประมาณเนี่ย กันยาตุลาอย่างช้าว่า ก่อนเนี้ยต้องตกลงกันปรับครม.แล้ว ปรับครม.ก็มีทางเลือกสองทาง ปรับครม.ชุดเล็กหรือปรับครม.ชุดใหญ่ ปรับครม.ชุดเล็กเอาคนฝ่ายที่เป็นกำลังของตัวเอง ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี เช่นเอาธรรมนัสมาเลย กลับมาเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรเหมือนเดิม เช่นเอาฝั่งของ พลังท้องถิ่นไทย ขึ้นมา ให้ตำแหน่งหนึ่งรัฐมนตรีแล้วมีหน้าที่ไปคุมพรรคเล็กที่เหลือ เป็นคนจัดการแล้วแต่เนี่ยนี่ผมอธิบายอย่างนี้คงเข้าใจไปจัดการที่เหลือ และให้ท้องพลังท้องถิ่นไทยมาคุม เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยดูในส่วนของกรมการปกครองท้องถิ่นนะครับดูเรื่ององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเป็นหลักเพราะเขาชำนาญเรื่องการบริหารส่วนท้องถิ่นรับผิดชอบภาคอีสาน นะครับโดยเฉพาะภาคเหนือที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์ นะครับธรรมนัสรู้อยู่แล้วคนจะได้คะแนนจากฝั่งที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์ พูดง่ายๆว่าฝั่งนักเลงก็ต้องให้นักเลงลุย นะครับส่วน แนวทางที่จะมีการไปตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาแล้วให้พีรพันธ์ไปอยู่แลมโบ้ไปอยู่ควรจะเอามารวมกับพรรคเศรษฐกิจไทย ไม่ใช่พรรคเศรษฐกิจไทยไปรวมกับพรรคนั้นกำลังไม่มี symbolic มันไม่มี พีรพันธ์ให้กลับ ไปอยู่พลังประชารัฐเหมือนเดิม <coughs> นะครับแลมโบ้ควรย้ายมาอยู่ พรรคเศรษฐกิจไทย นะครับลุยอีสานลุยภาคเหนือเป็นหลัก นะครับ ให้เป็นภาพอีกภาพหนึ่งขึ้นมาหรือแลมโบ้ไม่ต้องไปแลมโบ้อยู่เฉยอยู่พลังประชารัฐต่อไปให้เศรษฐกิจไทยดู สายนักเลงนะครับ ธรรมนัสไปอีกสายหนึ่งสายแดงลากไป นะฮะ ถึงจะนำเกมไปสู่เกมในภายหน้าได้ หนึ่งมันปรับเกมครั้งนี้มันจะทำให้รัฐบาลอยู่ได้ประการแรก สองมันจะก้าวไปสู่เกมข้างหน้าอีกสี่ปีข้างหน้าโดยง่าย นะครับตอนนี้ ธรรมนัสก็มีการไปคุยจะขอให้คนมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ผมทราบละว่าเป็นใคร <coughs> ดีไหมก็ดี นะเห็นบิ๊กป้อมก็ไปคุยด้วย นะครับก็ดี แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยรอจังหวะเวลาก่อนใจเย็นๆนะตอนนี้จังหวะเวลาการเมืองมันสวิงไปสวิงมาแก้ปัญหาเกมนี้เรื่องการอภิปรายไม่วางใจ กับเรื่องของงบประมาณให้ผ่าน นะครับต้องลากเกมไปก่อนเรื่องของพรกเลือกตั้งพรบเลือกตั้งลากไปก่อน นะครับนี่ผมเรียนย้ำหุ้นส่วนนะหุ้นส่วนต้องพิจารณานี่เป็นทางออก นะครับธรรมนัสเคลื่อนไหวแบบนี้แปลกไหมไม่แปลกใจผมบอกไว้ก่อนแล้วมันต้องปรับเห็นไหมไม่นานเขาก็มาเลยทำไมเป็นอย่างนั้นมันจังหวะเวลา ผมบอกไงเดี๋ยวม็อบบุกกรุงเทพใต้เดี๋ยวก่อความไม่สงบเกิดขึ้นแน่บังเอิญเมืองฟลุกก่อความไม่สงบที่ใต้แล้วก็กรุงเทพก็บุกกรุงเทพ แต่ผมบอกก็เนี่ยเดี๋ยวคนผู้บงการมันจะออกมาเจรจาเรื่องของการเลือกตั้งบังเอิญมันก็ฟลุกมันก็มาเจรจา คนบงการมันออกมามันเปิดหน้าไพ่หมดละ นะพวกที่ล้มเจ้าก็เปิดหน้าไพ่แล้วนะไปประกันตัวผู้ต้องหาล้มเจ้าโดยตรงเลย ดีมันง่ายดี นะครับแต่ก็ตามผมเรียนย้ำนะ ไปเลือกตั้งกรุงเทพมหานครก่อนเลือกตั้งเขตปกครองพิเศษพัทยาเป็นการตัดสินใจที่ผิดและเกมมันจะเป็น negative sum game ส่วนจะมีเกมอะไรลึกลับซับซ้อนนั้นผมเรียนให้ทราบเลยคุณจะออกมาเกมไหนก็แล้วแต่มันเป็น negative sum game คุณจะเดินไม้ไหนก็แล้วแต่ถ้าตัวแปรต้นผิด ตัวแปรตามก็ผิด ต้นไม้พิษผลที่ออกมาย่อมเป็นผลไม้พิษนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขา บอกพระราชา มีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทย ทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทเสียดฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงพอเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เค เหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับ สบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา